สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเอฟซีช่องวัยรุ่นสร้างโตสาวภูปออีกเช่นเคยเด้อจ้า แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เด้อจ้า มื้อนี้เด้อจ้า ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องวัยรุ่นสร้างโตสาวภูปอกันอีกเช่นเคยเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องก็อาจจะได้ยินเสียงฝนเด้อจ้า เพราะว่าก็เป็นบรรยากาศอีสาน แล้วก็ฝนปรอยๆ เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง วัยรุ่นสร้างโตสาวภูปอกะได้ไปในเมืองเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยได้ลอตเตอรี่เด้อจ้าพี่น้อง โตดีโตงาม หรือว่าเลขสวยเลขงามนั่นเองจ้าพี่น้อง กะ 16 กรกฎาคม 2567 นี้ ผู้ใดเห็นคลิปนี้กะสามารถตามกันได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดบ่ตามกะบ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า นี่เด้อจ้า กะสิให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะได้มาหนึ่งใบเด้อจ้าพี่น้อง มาลุ้นวันที่ 16 นี้เด้อจ้า ใครมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เป็นการเปิดการมองเห็นให้ช่อง แล้วก็เป็นการเปิดรับสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องเด้อจ้า เลขก็สิเป็น 446492 เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าโตงามเฮาก็เน้น 92 เด้อจ้า ก็สิได้ยินบรรยากาศเสียงฝนจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ก็ต้องขออภัยพร้อมเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ่มีเนื้อหาชักชวนเด้อจ้า แต่ว่าก็ไผสามารถตามได้ก็ตามได้เด้อจ้า แต่ผู้ใดบ่อยากตามบ่เป็นหยังจ้า งวดนี้เข้าหรือบ่เข้า เฮาก็ต้องท่าเบิ่งวันที่ 16 เด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้าพี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้า ขอบคุณจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า